โอเกษตรของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตาเราพี่ชายของเราสร้างมาฝ่าฟันพงพี ปลดถึงซึ่งความปราชัยหากใครเข้ามาย่ำยีก่อกรรมมากมีทุกคนปลีชีพตนสู่เกษตรครั้งก่อนยากแค้น ตอบแทนแก่เรามองมน ตรากตรำลำเข็นยากเข็นจำทน เข้มเลือดเราเข้มข้น รักจนเปี่ยมล้นใจ ให้เกษตรของเราคงอยู่เป็นผู้นำจงฟื้นธงนำชัยสร้างเสรีให้เกษตรไทยตลอดสมัยงามล้อมต่อสู้ศัตรูองอาจจนสามารถยิงฟ้าเขาเพื่อเกษตรของเรา ขอยอมเอาร่างแท้ให้เกษตรนั้นอยู่ยืนยง เกษตรกรก็คงหนาแน่น เกียรติคุณแผ่ไปทั่วทั้งดินแดน รวมแล้วเป็นปึกแผ่นณแดนถิ่นของไทย โอเกษตรของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตาเราพี่ชายของเราสร้างมาฝ่าฟันพงพีปลดถึงซึ่งความปราชัยหากใครเข้ามาย่ำยีก่อกรรมมากมีทุกคนปลีชีพตนสู่เกษตรครั้งก่อนยากแค้น ตอบแทนแก่เรามองมน ตรากตรำลำเข็นยากเข็นจำทน เข้มเลือดเราเข้มข้น รักจนเปี่ยมล้นใจ ให้เกษตรของเราคงอยู่เป็นผู้นำจงฟื้นธงนำชัยสร้างเสรีให้เกษตรไทยตลอดสมัยงามล้อมต่อสู้ศัตรูองอาจจนสามารถยิงฟ้าเขาเพื่อเกษตรของเรา ขอยอมเอาร่างแท้ให้เกษตรนั้นอยู่ยืนยง เกษตรกรก็คงหนาแน่น เกียรติคุณแผ่ไปทั่วทั้งดินแดน รวมแล้วเป็นปึกแผ่นณแดนถิ่นของไทย
ด้วยแรงศรัทธาดลจิตเรามาสู่สถาบัน แรงใจที่เรายึดมั่น ผูกพันในคำสัญญา ไหว้สารปู่อย่างที่ให้สัจจาสิทธิ์จึงกลับมา พัฒนาสรรสร้างทางดี รักเกียรติเชิดชูพี่น้องและครูร่วมสถาบัน เกียรติศักดิ์ที่เรายึดมั่น สัมพันธ์รักสามัคคี รวมใจสืบทอดประเพณีตราบชั่ว
ชีวิตอยู่ของคือของญี่ปุ่นมันเป็นต้นสน แต่ของเราเนี่ยเราใช้กล้วยไม้แทนครับครูอันนี้ก็คือเรื่องราวของกล้วยไม้ที่
ก็เลยอันนี้เป็นกำลังอู้เท่าความรวม
เขาจะเอามาแทรกว่าจะแทรกยังไง
รวมรวม
ก็กลายเป็นว่าเป็นลิเนนว่าการมีชีวิตอยู่เนี่ย ซึ่งผมก็เขียนเอาไว้อยู่เหมือนกันแต่ว่าในช่วงหลังที่ผมให้ ดูว่า แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ข้างหลังที่เป็นปรัชญา
ได้ได้ อ่าเนี่ยผมจะอ่าน
แต่หน้าแรกเนี่ยผมจะกล่าวถึงเรื่องคำว่าการเปิดสอนโรงเรียนเนี่ย
ครับ
แล้วคนที่มันได้ทุนไปมันใช้ไปใช้ปรัชญา
อืม
เหมือนว่าอิคิไกอย่างเงี้ย
อืม
ทำงานหวังติ๊บอะ
ครับ
บางคนนะ
อ่าฮะ
แต่บางคนบอกหวังว่าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยการทำงานผมเองก็เอาไปใช้บ่อยแต่ในลักษณะการเอาไปพูดเนี่ยเราไม่ได้พูดเน้น
อ๋อครับ
อย่างละเอียด
ครับ
อิคิไก ปากกามันต้องไปขีดอะไรก็ที่มันยาวๆหน่อยนะ ผมมันก็เลิศ
บัดเดียวเนี้ยของเรามีเรียบร้อยนะไอ้นะมันเป็นกล้วยไม้
เก็ตเลยแต่
เดี๋ยวนะ
ทีนี้ก่อนจะโอ้เรื่องเล่นเนงเรื่องที่คิดการหายนะไอ้พวกคนยังแบบมีพื้นฐานในความเข้าใจตรงนี้
มันจะเฮามันต้องไปติดที่กำอูกอ่ะ
ไม่ใช่คือตอนเนี้ย
จะไปเจาะไอ้
มันพอดีอย่างเงี้ยคือคุณพันธ์กำลังพูดถึงเรื่องว่าการที่มันไม่ได้สามารถตั้งโรงเรียนตรงนี้ได้เนื่องจากว่า
เดี๋ยว ฟัง อืม
กระทรวงศึกษาธิการไม่ อนุญาตในเรื่องอย่างนี้โรงเรียนเนี่ยมันมีสองระบบไม่ได้
อืม อ่า
แล้วตอนนี้แล้วหลังจากนั้นทำยังไงครับนักเรียนที่ได้เรียนต่อถึง15 ปีอ่ะ ที่ว่านักเรียนยังมีต่ออีกตั้งไอ้นั่นน่ะโครงการนี้มันมี15 ปีนะ
คือยามาโมโต้กับปีเตอร์เนี่ยไปตั้งโรงเรียนอยู่ข้างนอก
ใช่ครับตรงไอ้นิมานเหมิน
ครับ แต่ว่ายังใช้ชื่อเป็นยามาโมโต้
ใช่
ก็ไม่ได้เกี่ยวกับเมตตาแต่ว่าเอานักเรียนเมตตาไปเรียนต่ออีก
ไปเรียนที่นั่น
ที สี่ละห้าสี่คนห้าคนแล้วแต่
ครับแต่ที่นี่มีมูลนิธิแล้ว
ไม่มีครับ
อ๋อตอนนั้นก็ยังไม่มีมามีปี34โอเค
ครับ
ครับ
มูลนิธิเมตตายามาโมโต้เหรอ
ครับ